ทุกคนดูหัวนะสิทุกคน หัวมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Escape Running Head นะครับผม เฮ้ยนี่มันด่านป่าบอสเหรอเฮ้ยนี่มันป่าบอสนี่นะมาเลยมาเลยมาเลยป่าบอสป่าบอสกันแล้วป่าบอสยังไงโอ้โหโอเค นี่โอ้ทำไมป่าบอสมันชุลมุนชุลตุนอะไรขนาดนี้ล่ะ มาเลยมาเลยไอ้เจ้าหัวเจ้าหัว มาเลยนี่เราจะไม่ยอมนายหรอกเราจะไม่ยอมนายหรอกไอ้เจ้าหัว ช่วยกันยิงคนละไม้คนละมือเพื่อนๆคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ โอ้ยเจ้าหัวเจ้าหัวนี่นะนี่นะเจ้าหัว นี่นะ เฮ้ยเลือดมันเหลือ90แล้วเลือดมันเหลือ90แล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> ท่าวิ่งก็ตลกมากเลยเจ้าหัวเนี่ย <laughs> เป็นแบบว่าหัวแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะ <laughs> เลยมาเลยมาเลยยิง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 นี่แน่นี่แน่เหลือ37แล้ว37 37เฮ้ยเหลือ20แล้วตอนนี้อุ้ยอุ้ยโดนเต็มๆก็แรงเหมือนกันนะ นี่แน่ เย้ ทุกคนทำได้เย้ วู้ เย้ในที่สุดก็ปราบเจ้าหัวได้แล้ว เจ้าหัวร่างสองไม่นะ มีเจ้าหัวร่างสองด้วยมาเลยนายมีหลายร่างเหรอมาเราไม่ยอมแพ้นายหรอก ทำมาขนาดนี้แล้วทำมาขนาดนี้แล้วเราไม่ยอมแพ้นายหรอกเจ้าหัวร่างนี้เท่อะเท่มากเลยเฮ้ยอย่ามาไล่เราอย่ามาไล่เรา <laughs> นี่แน่ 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 นี่แน่เฮ้ยกิ้งไม่รู้ขนุนเลยเฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ยอย่ามาไล่เราอย่ามาไล่เราเราไม่อร่อยหรอกนายเราไม่อร่อยหรอกนายโอ้ ยิงวงนอกก็ได้ยิงในวงนอกก็ได้ เอ้ย เฮ้ยกระโดดมาแล้วเขากระโดดมาแล้วเขากระโดดมาแล้วตอนนี้ เฮ้ยกระโดดมาแล้วไปนะไปนะ นี่นะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อนๆคนละไม้คนละมือ เฮ้ยอโซ อโซ เฮ้ย โอ้โหเอ้า warp ไปไหนเนี่ยอ๋อโอเคมัน warp ได้ โอเค เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราเหยียบตรงนี้ เราโอ้โหโอเคเรามาโผล่หลังบอสเลยมาเลยมาเลยมาอร่อยกัน ตรงนี้เราต้อง warp ไปทางนู้นต้อง warp ไปเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน <laughs> รอมันเป็นสีขาวก่อนปะมันไม่เป็นสีขาวสักทีอ่ะมีคนแช่ช่อง warp อยู่เหรอไม่นะโอเคเราวิ่งไปก็ได้เลือดบอสจะตายแล้วเลือดบอสจะตายแล้วตอนนี้เอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อสู้อย่าเด้อ อย่าเด้อเหลือ20แล้วเหลือ20แล้ว นี่แน่ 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 นี่แน่วู้ฮู้เรียบร้อย หุ้ยมีเซตแวมไพร์ด้วยเหรอเพื่อนๆเฮ้ยมีเซตซันต้าด้วยอ่ะเดี๋ยวนะผมขอปีกแวมไพร์โอ้ปีกแวมไพร์กับ หมวกฟักทอง เฮ้ยแจมแจมอันนี้แจมเพื่อนๆดูดิโอ้ยังเท่เลยเฮ้ยมาเลยมาเลยเจ้าหัวราชาเนี่ยจะเป็นร่างสุดท้ายของนายแล้วใช่ไหมมาเลยมาเลย เฮ้ยหลบหลบอย่าให้ตายอย่าให้ตายอย่าให้ตุย เฮ้ย โอ้ยพ่นอะไรมาพ่นอะไรมา พ่นอะไรมา ยิงไปเฮ้ยอย่าหันหน้ามาทางนี้อย่าหันหน้ามาทางนี้ เพื่อนโดนกระเบือไปแล้วอ่ะหลบโอ้ยหลบลาวา โอ้โหเราโดนไปหน่อยนึงอะเมื่อกี้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ตรงนี้มันจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเราค่อยรอ warp ค่อยรอมันมาทางนี้แล้วเราค่อย warp นี่ยิงตรงนี้ก็โดนตรงนี้ก็โดน โอเคตรงนี้ก็โดน เลยเลย โอ้โห โอ้ยดีนะไม่โดน เลือดเหลือ100แล้วเพื่อนๆเลือดบอสเหลือ100แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ หลบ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  เลือดเหลือ50แล้วเลือดบอสเหลือ50แล้ว เฮ้ยหลบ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  โอ้ยโอ้ย warp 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 มาใกล้บอสเลย เฮ้ยเผลอไปหยิบ warp เมื่อกี้อ๋อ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  อ้าวรอด รอดเฉย เฮ้ยเกือบตายอ่ะ นี่มันร่างอย่างกับล็อกแมนเลยอุ้ยน้ำมีกี่ร่างเนี่ยน้ำมีกี่ร่างเนี่ยเพื่อน อย่าวิ่งมาทางนี้รู้สึกมันจะวิ่งเร็วเหลือเกินไอ้เจ้าหัว เอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้ อย่าเขา warp ก่อนเขา warp ก่อน ปลอดภัยไร้กังวลโอ้ยกระโดดมาทางนี้อีกแล้วเฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อเขา warp ก่อนเฮ้ยมาโผล่ warp ตรงนี้เหรอ warp แบบสุ่มเหรอเนี่ยดีนะไม่ไปโผล่ตรงหน้าบอสเมื่อกี้เฮ้ยเลือดเหลือไม่ถึง100แล้วเพื่อนๆเหลือไม่ถึง100แล้ว เอ้ย เอ้ย ต้องยิงแบบคาดการณ์ล่วงหน้ายิงแบบคาดการณ์ล่วงหน้า โอ้ยไม่รู้บอสมาตามใครเลี้ยวมาทางนี้แล้วเลี้ยวมาทางนี้แล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเหลือ40แล้ว40 30แล้วตอนนี้ ไปไปไปกระหน่ำยิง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  นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยยูฮูเย้ มีร่างต่อไปปะเนี่ย
ใจ ตัวเอง
โอ้โห บอสใกล้ตายแล้วกระหน่ำยิงไปกระหน่ำยิงกระหน่ำยิงไป นี่นะ เรียบร้อยบอสตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันร่างใหม่ปะนี่มันร่างใหม่นี่ทุกคนนายมีกี่ร่างเนี่ยเจ้าบอสเฮ้ย ตายอีกแล้วตายกับตกลาวาประจำเลยเราลุมยิงได้แล้วเอ้ยเฮ้ยอย่า นี่แหละตายเถอะตายเถอะนี่เรียบร้อย เย้ โอ้ยมีกี่ร่างเนี่ย โอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับเอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับโอ้ยกินไม่รู้ขนุนเลยเดี๋ยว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 โอ้ย โดนจับเฉยเลยอ่ะ โอ้ยตกลาวาอีกแล้วอ่ะเหมือนบอสตัวนี้มันจะเป็นเป้านิ่งอยู่นะเหมือนมันจะเป็นเป้านิ่งอยู่เฮ้ยโดนจับอีกแล้วเฮ้ยเอ้ยขยันจับเราเหลือเกินไอ้เจ้าบอสตัวนี้ เอาเฮ้ย โอ้โห ตกลาวาอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเย้ เย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการหนีหัวยักษ์ในครั้งนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a